สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาไกด์รายดวงชะตาของคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 เริ่มต้นปีใหม่ไทย เริ่มต้นยังไงดวงของคนวันอังคารในช่วงนี้ นะครับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะครับธาตุลมธาตุประจำตัวคือธาตุลมนี่นะครับ เป็นคนประเภทหุนหันพลันแล่นนะมีความกล้าได้กล้าเสีย จึงทำให้ คนที่เกิดวันอังคารนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วมักจะมีหนี้สินที่เกิดขึ้นจากการทำกิจการการทำธุรกิจที่อาจจะขาดทุนหรือไม่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินคล่องนะครับคนที่เกิดวันอังคารนี่นะแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่ อารมณ์ของคนที่เกิดวันอังคารนะครับเป็นคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มีความแปรปรวนอยู่ตลอดเวลา นะครับนอกจากนี้ นะครับ คนวันอังคารยังเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวเอง มีโลกของตัวเองมีโลกส่วนตัวที่สูง แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับถึงคนที่เกิดวันอังคารจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะแต่เวลาได้ไปกับเพื่อนก็มีความจริงจังจริงใจเป็นคนที่ใจกว้างนะครับมีเพื่อนเยอะเข้ากับคนได้ง่าย คนวันอังคารเป็นคนที่มีความอดทนมีความขยันหมั่นเพียรนะครับมีเลือดนักสู้ที่สูงมาก นะครับซึ่งดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมนี้ นะครับจะเป็นยังไงนั้นเรามาพูดมาคุยกันในด้านแรกนะครับก็คือดวงในด้านของการเงินของคนที่เกิดวันอังคารนี่นะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 ในเรื่องการเงิน นะครับท่านก็จะมีรายได้มีการขยับขยายธุรกิจกิจการเพิ่มเติมนะคนที่เกิดวันอังคารนะธุรกิจกิจการ เขาเรียกว่ามีความเจริญก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองมีความมั่นคงขึ้นท่านก็เลยได้ขยับขยายเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับ ส่งผลให้มีรายได้มีทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากขึ้นกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมา การเงินรายได้ที่เข้ามาเริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่มาจากรายได้เสริมหรืองานพิเศษ ส่วนคนที่ทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจในหน่วยงานในองค์กรในบริษัทต่างๆก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะได้รับค่าตอบแทนในเรื่องของเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น หรือคนที่ประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับผลประกอบการลูกค้าที่เข้ามารับบริการ ที่มาสั่งของซื้อของก็จะมาเพิ่มมากขึ้นมีเพิ่มมากขึ้น ทำให้ท่านมีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้รับผลตอบแทนเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภต้องบอกเลยว่าการเงินที่มีความมั่นคง เสริมด้วยโชคลาภที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดเดือน นะครับพฤษภาคมนี้ มีทั้งโชคแบบก้อนใหญ่ที่สามารถพลิกชะตาชีวิตของท่านได้ นะครับในเรื่องของการเงินของท่านได้เลยหรือบางคนบางท่าน บุญที่สะสมมายังไม่ออกดอกออกผลเต็มที่ นะครับก็จะมีโชคมีลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาตลอดทั้งเดือนเช่นเดียวกันนะอาจจะไม่ได้โชคก้อนใหญ่เหมือนกับคนอื่นเขาบุญยังไม่ส่งผลเต็มที่ก็เล็กๆน้อยๆเข้ามานี่นะครับก็ถือว่าการเงินโชคลาภอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ คนที่เกิดวันอังคารนะครับ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันอังคารก็ต้องบอกเลยว่า มีโอกาสนะครับเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน อาจจะได้เปลี่ยนงานใหม่นะหรือเริ่มต้นงานใหม่คนที่สอบเข้าทำงานในหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยนะครับหน่วยงานอื่นๆมีโอกาสสูงที่จะได้รับบรรจุหรือสอบได้ในตำแหน่งที่ท่านต้องการนะสอบได้ในตำแหน่งที่ท่านต้องการ การงานนะครับของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะครับการงานเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่การงานของท่านมีความมั่นคง เป็นประเภทช้าๆได้พร้าเล่มงามการทำโครงการโปรเจกต์กิจการธุรกิจต่างๆก็มักจะมีคู่แข่งคู่ขัดแย้งเยอะ หรือมีคู่แข่งทางธุรกิจที่น่ากลัวพอสมควรเนี่ยนะคนเกิดวันอังคารนะแต่ถึงจะแข็งแกร่งน่ากลัวขนาดไหน คนที่เกิดวันอังคารท่านก็มักจะชนะคู่แข่งเสมอนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้รายได้ของท่านโดยส่วนใหญ่มักมาจากการประกอบอาชีพการงาน นะครับของตัวท่านเองสำหรับคนที่ทำงานประจำดวงชะตาในเรื่องการงานอาจจะมีการก็เรียกว่ามีความพลิกผันมีการเปลี่ยนแปลง จนคนที่เกิดวันอังคารนะครับได้เริ่มต้นงานใหม่กันเลยทีเดียวนะอันนี้คือดวงการงานก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือดวงในเรื่องของความรักของคนที่เกิดวันอังคารในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นี่นะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับคนโสดเพราะมีโอกาสมีเกณฑ์สูงที่ คนที่เขาแอบชอบแอบรักท่านอยู่นี่เขาจะแสดงออกให้ท่านเห็นนะก็สังเกตดูดีๆก็แล้วกันนะคนที่เกิดวันอังคาร คนที่เขาแอบชอบแอบรักท่านอยู่ เขาจะแสดงออกให้ท่านเห็น นะ สื่อสารให้ท่านรับรู้ถึงความรักที่เขามีให้ท่าน และบางคนบางท่านนะครับอาจจะถูกเซอร์ไพรส์มีคนบอกรักมีคนขอแต่งงานนะครับนอกจากนี้คนที่เกิดวันอังคาร อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย นะครับรู้ตัวเองแล้ว อาจจะรู้สึกว่าชอบเพศเดียวกัน นะครับอาจจะมองเห็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เป็นเพศเดียวกันกับท่านแล้วรู้สึกว่าเขาดูดีมีเสน่ห์ และยังเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการมีบุตรธิดาทายาทเนี่ยนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้มีโอกาสสูงที่ท่านจะตั้งครรภ์หรือมีบุตรธิดาทายาท นะคนที่เกิดวันอังคารจะมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเป็นคนโสด นะครับคนมีคู่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่าความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับในเดือนนี้ ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับคือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไป ของคนที่เกิดวันอังคารก็จะประมาณนี้ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านรับชมอย่างมีสตินะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะครับเริ่มต้นปีใหม่ไทยอย่างมีความสุขจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอบคุณและสวัสดีครับ